โอ้โหฮะดอกประดู่ฮะ บานแล้วครับผมเนี่ยสัญลักษณ์ของทหารเรือเรา โอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ย ดกมากๆเลยนะช่วงนี้ เทศกาลของดอกประดู่ครับผม นี่ ดอกประดู่บานแล้ว โอ้โหกลิ่นหอมอ่อนๆแบบชื่นใจเลยฮะนะ เนี่ยฮะ ดอกพลูมากๆเลย เนี่ยสัญลักษณ์ของทหารเรือเรา เขาจะเรียกว่าทหารเรือว่าลูกประดู่ดอกประดู่ดูฮะ
ดูกันใกล้ๆฮะฮะ
สีสวยงามมากๆเนี่ยฮะเนี่ยสวยงามจริงฮะ สีแบบเหลืองทองสวยจริงๆฮะโดนแสงไฟฮะ ประดู่นี่จะบานแค่วันเดียวฮะนะ พรุ่งนี้เช้านี่ก็จะร่วงเต็มพื้นเลยฮะนะ โอ้โหดูฮะ นี่ยังมีนกบินกลับรังอีก อือหือ